สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า นะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า หกแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง ห้าแปดหก สามหกห้า จับคู่ก็สามหกหกสาม ห้าแปดแปดห้านะ สามห้าห้าสาม แปดสามสามแปด หกแปดแปดหก เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเด้อ ต่อไปบ่าย หกกับเก้า แปดกับหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด แปดเก้าหนึ่ง หกเก้าแปด หกแปดสอง ห้าเก้าหนึ่ง จับคู่ก็หกแปดแปด หกแปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดเก้าเก้าแปด หกหนึ่งหนึ่งหก เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะ หกกับแปดนี่มาเหมือนกันนะ ต่างกันสามกับห้า เก้ากับหนึ่ง ก็หนึ่งสามห้า สามห้าเก้าเนาะ หกแปดศูนย์ หกแปดสอง หกแปดสี่ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ